All-new Suzuki XL7 2020 โฉมใหม่ มินิ MPV สไตล์รถครอสโอเวอร์สำหรับครอบครัว ครั้งนี้ Suzuki เอาใจลูกค้าด้วยอุปกรณ์คุ้มค่าเต็มคัน แถมราคาช่วงแนะนำยังเป็นมิตรอีกต่างหาก Suzuki XL7 2020 โดยจากการตกแต่งแทบไม่ต่างจากครอสโอเวอร์สายลุยเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นสำคัญหนีไม่พ้นระยะห่างจากตัวรถถึงพื้น สูงถึง 200 มิลลิเมตร ส่งผลต่อทัศนวิสัยการลุยผ่านอุปสรรค ภายนอกติดตั้งกระจังหน้าสีดำคาดโครเมียม ไฟหน้า LED ปรับสูงต่ำ ไฟเดย์ไทม์ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟท้าย LED พร้อมไฟเบรกแนวตั้ง ล้ออัลลอยสีทูโทน 16 นิ้ว ราวหลังคาและขอบกันกระแทกสีเงินรอบคัน ห้องโดยสารภายในตกแต่งด้วยทริมลายคาร์บอนไฟเบอร์ มาตรวัดความเร็วจอแสดงข้อมูลสำคัญ จอสัมผัส 10 นิ้วพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ รองรับ Apple CarPlay ช่องเชื่อมต่อ USB HDMI Bluetooth เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ และช่องแอร์สำหรับเบาะนั่งแถวที่ 2 เป็นต้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่น ๆ มีครบ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจสมาร์ทคีย์พร้อมปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ เบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง เบาะนั่งแถวที่ 2 พับได้ 60-40 พร้อมเลื่อนหน้าหลังได้ 240 มิลลิเมตร เบาะหลังแถวที่ 3 พับแยกได้แบบ 50-50 ด้านระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 ตำแหน่ง ระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง และจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX ขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง ความจุ 1.5 ลิตร สร้างกำลังสูงสุด 105 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 138 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดไปยังล้อคู่หน้า สำหรับสีภายนอกมีให้เลือก 4 สี ได้แก่สีส้ม สีเทา สีขาว และสีดำ Suzuki XL7 2020 ราคาวางจำหน่ายช่วงแนะนำ 779,000 บาท และพร้อมให้ลูกค้าเยี่ยมชมรถคันจริงได้แล้ววันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ